เพราะเหตุนั้น ภิกษุใด จะไปเยี่ยมป่าช้า เพื่อประโยชน์แก่การยังจิตให้ได้สำนึก ภิกษุนั้นจงเคาะระฆัง ยังคณะให้ประชุมกัน ก็ได้แล้วจึงไป ก็แลเมื่อไปด้วยกรรมฐานเป็นสำคัญ พึงเป็นคนผู้เดียวไม่มีสหาย เป็นผู้ไม่ละทิ้งมูลกรรมฐาน มนสิการมูลกรรมฐานนั้นไว้เรื่อยไป ถือไม้เท้าหรือไม้ถือเพื่อกันอันตรายมีสุนัขเป็นต้นในป่าช้า ทำสติไว้มิให้หลงลืม โดยยังความเป็นผู้มั่นคงให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีใจไม่ไปนอกตัว โดยยังความที่อินทรีย์ทั้งหลาย อันมีใจเป็นที่หก อยู่กับตัวให้ถึงพร้อมไปเถิด พอออกจากวิหารพึงสังเกตประตูไว้ว่า เราออกทางประตูโน้นในทิศโน้น ต่อนั้นเธอไปโดยทางใด พึงกำหนดจำทางนั้นไว้ว่า ทางนี้ตรงไปทิศตะวันออกหรือว่าตรงไปทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ หรือว่าตรงไปทิศเฉียง อันหนึ่งพระโยคาวจร พึงกำหนดทางที่ไปว่า ตรงนี้ไปทางซ้าย ตรงนี้ไปทางขวา และในที่แห่งอสุภะนั้น ตรงนี้มีก้อนหินตรงนี้มีจอมปลวกตรงนี้มีไม้ต้น ตรงนี้มีไม้กอ ตรงนี้มีไม้เถาดังนี้ ไปถึงที่ที่นิมิตตั้งอยู่ อันหนึ่งเล่า ไม่ควรไปทวนลม เพราะว่าเมื่อไปทวนลม กลิ่นศพจะเพึงกระทบจมูก ทำให้เยื่อสมองอักเสบไปก็ได้ ทำให้สำรอกอาหารก็ได้ ทำให้เกิดความเสียใจว่าโธ่เอ๋ย เรามาที่ทิ้งศพเช่นนี้เข้าก็ได้ เพราะฉะนั้น พึงเว้นทางทวนลมเสียไปตามลมเถิด ถ้าไม่อาจไปโดยทางตามลมได้ มีภูเขาหรือเหวก้อนหินรั้วดงหนามน้ำหรือลมก็ตาม อยู่ในระหว่างไซ ก็เพึงปิดจมูกด้วยชายจีวรไปเถิด นี้เป็นวัตรในการไปแห่งพระโยคาวจรนั้น ก็แลพระโยคาวจร ผู้ไปถึง อย่างนี้แล้ว อย่าเพิ่งดูอสุภนิมิต เพิ่งกำหนดทิศเสียก่อน เพราะเมื่อเธอยืนข้างทิศหนึ่งอารมณ์จะไม่ปรากฏชัด และจิตก็จะไม่ควรแก่การภาวนาด้วย เพราะเหตุนั้นเพึงเว้นข้างทิศนั้นเสียแล้ว ยืนทางทิศที่เมื่อยืนแล้ว อารมณ์จะปรากฏชัด และจิตก็จะควรแก่การงานด้วยนั้นเถิด อันหนึ่งเพึงละ ทวนลมและตามลมเสีย เพราะเมื่อยืนทวนลม ถูกกลิ่นศพรบกวน จิตจะพล่าน เมื่อยืนตามลม ถ้ามีอมนุษย์สิงอยู่ในศพนั้น มันก็จะโกรธเอาและทำความเสียหายให้ เพราะเหตุนั้นเพึงเลี่ยงเสียหน่อยหนึ่ง ยืนไม่ให้ตามลมนัก แม้เมื่อยืนอย่างนี้ ก็เพึงยืนในที่ไม่ไกลนักไม่ใกล้นัก ไม่ค่อนไปทางเท้าไม่ค่อนไปทางศีรษะ เพราะว่าเมื่อยืนในที่ไกลนัก อารมณ์จะไม่ชัด ไกลนัก ความกลัวจะเกิดขึ้น เมื่อยืนค่อนไปทางเท้าก็ดี ค่อนไปทางศีรษะก็ดี อาสุภะทั้งหมดจะไม่ปรากฏเท่ากัน เพราะเหตุนั้นเพึงยืนในที่ตรงส่วนกลางตัว ไม่ไกลนักไม่ใกล้นัก อันเป็นที่ผาสุกสำหรับผู้จะดู พระโยคาวจรผู้ยืนอยู่อย่างนั้นแล้ว พึงกำหนดจำนิมิตทั้งหลายโดยรอบที่กล่าวมาแล้วว่า เธอย่อมทำก้อนหินก็ดีละ ไม้เถาก็ดี ในที่แห่งนั้นให้เป็นนิมิตร่วมดังนี้ นี้เป็นวิธีกำหนดจำในข้อนั้น ถ้าโดยรอบนิมิตนั้น ก้อนหินมีอยู่ในกรองจักสุไซ เพึงกำหนดดูก้อนหินนั้นว่า หินก้อนนี้สูงหรือเตี้ย ย่อมหรือใหญ่ ดำหรือขาว ยาวหรือกลม ตอนนั้นจึงสังเกตไว้ว่า ในโอกาสตรงนี้ นั่นเป็นก้อนหิน นี่เป็นอสุภนิมิต นี่อสุภนิมิต นั่นก้อนหิน ถ้าจอมปลวกมีอยู่ แม้จอมปลวกนั้นก็พึงกำหนดดูว่า สูงหรือเตี้ย ย่อมหรือใหญ่ แดงดำหรือขาวสั้นยาวหรือกลม ตอนนั้นจึงสังเกตไปว่า ในโอกาสตรงนี้นั่นเป็นจอมปลวกนี่เป็นอสุภนิมิต ถ้าต้นไม้มีอยู่แม้ต้นไม้นั้นก็พึงกำหนดดูว่าเป็นต้นโพ หรือต้นไทรต้นเต่ารังหรือต้นมะขวิด สูงหรือเตี้ยย่อมหรือใหญ่ ดำหรือขาว ตอนนั้นจึงสังเกตไว้ว่า ในโอกาสตรงนี้นั่นเป็นต้นไม้ นี่เป็นอสุภนิมิต ถ้าไม้กอมีอยู่แม้กอไม้นั้นก็พึงกำหนดดูว่าเป็นกอเป้งหรือกอเล็บเหี่ยวหรือกอพุทธหรือกอว่านหางช้างกอสูงหรือเตี้ยย่อมหรือใหญ่ ตอนนั้นจึงสังเกตไว้ว่า ในโอกาสตรงนี้นั่นเป็นกอไม้นี่เป็นอสุภนิมิต ถ้าไม้เถามีอยู่ แม้เถาไม้นั้นก็พึงกำหนดดูว่าเป็นเถาน้ำเต้า หรือเถาฟักหรือเถาย่านาง หรือเถากระพังโหมหรือเถาหัวด้วน ตอนนั้นจึงสังเกตไว้ว่าในโอกาสตรงนี้ นั่นเป็นเถาไม้ นี่เป็นอสุภนิมิต นี่อสุภนิมิตนั่นเถาไม้